สวัสดีเพื่อนนะครับผมผม Iceyneko นะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction อ่าตัวเกมใหม่นะครับซึ่งเกมใหม่ที่ผมจะมา reaction นะครับก็คืออนันตาอนันทานะครับ ก็บอกกันเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึง cast เกมนี้นะครับผมโอเคไปรีวิวไป reaction กันเลยดีกว่านะครับ
Wake up, sleepyhead. The wildest city's coming right up.
ว้าว เกมน่าเล่นมากอ่ะ
แต่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงสไปเดอร์แมนแล้วก็ จี ที เอ ส บัตโบ เล่นมากเล่นมากเฮ้ยมีโซเชียลด้วย มีการออกสั่งด้วยนะ
Dangers on the horizon. The Ina. The thing that
อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เราจะต้องเลือกมาเล่นใช่ไหมเนี่ย
Got one thing.
Hmm, get home early and game on.
มีดังหม่นใยนะครับสไปเดอร์แมนด้วยนะ อย่างนี้ต้องโหลดนะครับปีหน้า อันนี้น่าจะน่าจะสู้กับบอสไฟนะใช่ไหมเสีย เฮ้ยมีการปล้นรถได้ด้วยเฮ้ย วันนี้ก็จะขับรถในเมืองเล่นกีฬาออกกำลังกายได้หมด ใช่ไหม คุณน้องแมนก็ได้
อุ้ย อนันทา เป็นเกมที่ผมอยากเล่นเปิดให้ลงทะเบียนแล้ววันนี้นะครับก่อนเกมวางจำหน่าย เกมมาปีหน้านะครับ
PlayStation。
อุ้ย คือเมื่อกี้ผมลองดูตัวเกมอนัน Ananta แล้วเนี่ย อ่า Ananta Ananta เออใช่ Ananta ผมดูเกม Ananta แล้วนะครับ เอ้ยมันน่าเล่นเว้ย แล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจุดตรงไหนที่ผมต้องบอกเลยนะครับ เอ้ยน่าเล่นมากอ่ะ ใช่ใช่มาย้อนดีกว่า สิ่งที่ผมแบบประทับใจมากที่สุดในเกมเลยก็คือ กราฟิกครับ คือกราฟิกออกมาสวยมากครับผม เอาง่ายเลยก็คือ map น่าจะใหญ่นะครับ เกมนี้ map น่าจะใหญ่ด้วยนะ แล้วเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก จี ที เอ หก แล้วก็ แล้วก็เกมอีกเกมหนึ่งก็คือ Marvel Spider-Man นะครับ ของ Play ของ PlayStation โฟร์ นะครับ แต่ว่าผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือกราฟิกในเกมนี้ออกมาดีนะครับ แล้วก็ เอาไงเอาแรกๆเลยก็คือดูจากท้องฟ้าแล้วก็สวยแล้วอะอืม มาภาพต่อไปเลย สิ่งที่ผมแบบประทับใจมากที่สุดอะ ก็คือเอาง่ายรถใน เอาง่ายรถในเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะให้มาประมาณสองคันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า น่าจะให้ คือผมไป ไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่า ไอ ตัวเจ้าตัวเกมอ่าอนันต้านะครับเขาบอกว่า รถ ที่เขาจะให้มาขับในเกมนี้เนี่ยก็คือเราสามารถขับรถไหนก็ได้นะครับ แต่สำคัญมากที่สุดอาจมีมอเตอร์ไซค์นะครับ อาจมีมอเตอร์ไซค์กับ ตัวรถอ่าเปิดประทุนนะครับ หรือเอาง่ายมีรถเปิดประทุนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาจะให้มาขับด้วย แต่ว่าเกมนี้เราสามารถขับรถคันไหนก็ได้ครับ เอาง่ายสามารถขับรถคันไหนก็ได้เลย อุ้ยการต่อสู้ในเกมนี้จะ อ่าอาจจะออกแนวแฟนตาซีนิดนึง นี่ครับผม รถคันรถในเกมนี้เราสามารถขับคันไหนก็ได้ เอาง่ายเลยขับคันไหนก็ได้นะครับ ขับคันไหนก็ได้เลยนะครับ ผมจำได้ว่า ในเกมนันต้าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถขับรถคันไหนก็ได้ แต่สำคัญที่สุดจะมีรถให้มาสองคันนะครับ ก็คือมีรถอ่าเบนซ์ อ่ารถปอร์เช่กับรถอ่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เขาจะให้มาในเกมนะครับผม ส่วนตัวละครเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่า ตัวละครเนี่ย พูดถึงตัวละครในเกมนี้หน่อยนะครับ สำหรับตัวละครในเกม Ananta นะครับ เขาจะมีแบบว่า ให้มาหลายตัวนะครับ แต่ว่าตอนเกมเปิดนะครับ เขาบอกว่า ต้องมีการสุ่มกาชานะครับ เอาง่าย อ่าถ้าเป็นตัวละครที่จะได้มาในเกม Ananta เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีการสุ่มกาชาหรือว่า ถ้าแบบว่าเราเล่นได้เวลที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเราสามารถได้ตัวละคร อ่าฟรีมาได้ประมาณหลายตัวนะ แต่ว่าบางตัวก็ต้องสุ่มกาชากันบ้างนะครับ แต่ส่วนมาก อ่าถ้าเป็นในเกม Ananta เนี่ยผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่า เจ้าเกมนี้นะครับ อ่าจะ มีตัวละครให้เลือกสองตัวนะครับ ก็จะมีเอาเนี่ยจะให้เล่นสองตัวนะครับ อาจะมีหนึ่งในตัวละครที่จะให้เล่นสองเพศนะครับ ก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะครับ ก็ถ้าเลือกเพศชายก็เราก็จะได้เล่นเป็นตัวเอกก็คือผู้ชายที่ อ่าเป็นตัวละครใส่ชุด อ่าสูทสีดำที่เราเห็นในภาพนี้แหละนะครับ แล้วก็ผมว่า ในเกม Ananta เราจะเล่นเป็นตัวละครอ่า ผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีหูกระต่ายนะครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็เป็นตัวละครผู้หญิงที่มีหูกระต่าย เราน่าจะได้เล่นเป็นตัวละครแรก อาจจะเป็นตัวแรกที่เราได้มาฟรีๆก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือ อ่าเอาง่ายที่เหลือตัวละครอื่นที่เหลือเนี่ย ที่เป็นตัวละครผู้ชายหรือว่าตัวละครผู้หญิงอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องให้มีการสุ่มกาชาปองนะครับ ก็คืออาจจะมีการสุ่มกาชาปองออกมาแล้วก็ แล้วก็ได้ไปฟรีๆได้ไปแบบ ฟรีๆเลยนะครับ แต่ผม ส่วนกาชาปองในเกมอ่าเซนในเกม Ananta เนี่ย อ่าเขาก็ยังไม่ได้ระบุออกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มแบบ สุ่มแบบกี่ตัวบ้างนะครับ แต่ที่รู้คร่าวๆออกมานะครับ ก็คือแบบว่าอาจจะมีการสุ่มกาชาปองออกมาประมาณได้ตัวละครสอง สองถึงสี่ตัวนะครับ แต่ว่าถ้า แบบว่าสุ่มได้ตัวเดียวคนนั้นก็จะได้ตัวละครตัวเดียวไปนะครับผม แต่ว่าตัวเกมน่าจะ อ่ามีการสุ่มกาชาปองอ่าคล้ายๆกันกับเกมที่ออกมาจำหน่ายเมื่อเดือนกรกฎาคมอย่าง Zenless Zone Zero นะครับ ที่วางจำหน่ายเมื่อประมาณกรกฎาคมปีกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โอเคมาภาพต่อไปดีกว่า สิ่งที่ผมแบบ ประทับใจมากที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการโหนใยนะครับ เอาง่ายการโหนใยในเกมนี้เนี่ย ที่ผมชอบมากที่สุดการโหนใยในเกมนี้เนี่ย คือชอบตรงไหนไหมครับ คือชอบตรงที่มีตัวละครผู้ มีตัวละครเอกของเราไปโหนใยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวหาก่อน นอกจากกาชาแล้วนะครับ ฉากที่ออกข่าว ฉากที่ออกข่าวไอฉากไอฉากที่ไอตัวละครเอกอะตัวละครเอกที่เป็นตัวพระเอกของตัวพระเอกในเรื่องเนี้ย ที่เขาบอกว่าอะไรอะ ไปปีนตึกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย มันมีด้วยแล้วอีกอย่างฉากนี้มันได้ประเด็นเอาง่ายฉากออกข่าวเนี่ย ผมไปดูมาเนี่ย <coughs> จริงๆฉากเนี้ยมันมีมาแล้วประมาณสองเกมนะครับ ก็ได้แก่ ได้แก่ <coughs> ก็ได้แก่เกมอ่า Grand Theft Auto ภาค Grand Theft Auto ภาคอ่า V นะครับ แล้วก็ Grand Theft Auto ภาคหกนะครับ เอาเนี่ยจะมี จี ที เอ ภาคภาคห้ากับภาคหกที่มีฉากอ่าเกี่ยวกับข่าวนะครับ ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเกมอนัน Ananta นะครับ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก จี ที เอ ภาคหกกับ จี ที เอ ภาคห้าเลยนะครับ แต่ว่าฉากออกข่าวเอาง่าย อันนี้น่าจะได้เห็นใน cutscene นะครับ ถ้าเราได้เล่นใน ในตอนที่เราไปทำภารกิจอ่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่า เราเห็นอันนี้ นอกจากตัวละครเอกแล้ว ด้านล่างครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครเอกครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครอะไรบอสมั้ง น่าจะเป็นลาดน่าจะเป็นตัวละครบอสในเกมนี้นะครับผม เป็นตัวละครตัวร้ายในเกมนี้เลยนะครับ น่าเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะมี cutscene ที่ มีอ่าตัวละครเอกไปปีนตึก แล้วก็ออกข่าวออกข่าวด้วยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าถ้ามันมาในเวอร์ชันมือถือเมื่อไหร่ จริงๆเกมนี้เขาบอกว่า ในเวอร์ชันมือถือมันมีด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ในวันนั้นผมจะโหลดมาเล่นเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู คลิปต่อไปดีกว่านะครับ นอกจากเกม Ananta แล้วนะครับ ผมจะมาดูตัว เกม Ananta อีกรอบนะครับ แต่ว่าเป็นทางช่องของ อ่า โปรเจกต์มูเกนนะครับ เพราะว่าผมไปติดตามโปรเจกต์มูเกนใน ในนี้มาแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้มีความยาว สี่สิบเก้า นาที อย่ามาบอกเหตุผลอีกรอบ อุ้ย เฮ้ย นี่มันตัวละครเอกปะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบอสแน่ๆเลยอะ ไอไอตัวมังกรน่าจะเป็นบอสหรือเปล่าวะ บอสแน่นอนชัวร์ โอ้ย ระเบิดต้มเลย ไอตัวที่บินอยู่น่าจะเป็นบอสนะครับ ผมว่าไม่ใช่บอส น่าจะเป็นรถไฟ รถไฟแน่นอน รถไฟ โอ้ Ananta ไม่ใช่โปรเจกต์มูเกนนะครับ สำหรับเกมอ่า Ananta นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือตัวละคร ใน cutscene นะครับ เอาง่ายตัวละครใน cutscene ในเกมนี้เนี่ยจะมีตัวละครผู้หญิงที่ใส่หูกระต่าย ผมสีขาวกำลังเขียนอะไรอยู่นะครับ เอาง่ายจะมากำลังเขียนชื่อมีที่มีชื่อว่า Ananta ที่มีการลบชื่อโปรเจกต์มูเกนออกนั่นนั่นก็คือเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก็คือทางตัว เกม Ananta เคยเป็นโปรเจกต์มูเกนมาก่อนนะครับ แต่ว่าฉากนี้เนี่ย ไอฉาก cutscene ที่มีตัวละครออกที่มีตัวละครผู้หญิงแบบ อ่าเหมือนจะตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีด้วยนะครับ น่าจะมีอยู่ในเกมด้วยนะ โอเค เท่าที่ผมดูมาก็รอติดตามกันนะครับผม รอติดตามกันใน อ่าในในช่วงปีหน้านะครับ สำหรับเกมอ่า Ananta เดี๋ยวผมจะขอมาบอกเหตุผลก่อนนะครับ ว่าเออเหตุผลเกมนี้ทำไมจริงๆผมบอกกันเลยว่าเกมนี้เนี่ย จะมีการวางจำหน่ายปีหน้าใช่ไหมล่ะ ซึ่งเหตุผลผมจะขอมาบอกก่อนนะครับ ว่าผมตัดสินใจ ได้ประกาศลงในแฟนเพจแล้วก็ Instagram แล้วนะครับว่า จะ cast เกม Ananta เป็นเกมต่อไปต่อจาก Project Light Set แล้วนะครับผม แล้วก็ มาพูดถึงอนันเกม Ananta กันต่อนะครับสำหรับเกม Ananta ได้ คืออยากจะลองเอามาเล่นมากนะครับผมแล้วก็ อยากจะลองเล่นมาตั้งนานเออมามาอาจจะลองเล่นปีอาจจะอดใจแล้วก็ไปถึง สองพันยี่สิบห้า ให้ได้เลยนะครับ ถ้าเกมนี้มันออกจริงก็ เล่นได้เลยนะครับผม อ่าอีกอย่างผมไปดูฉากหนึ่งในเกม Ananta มา เขาบอกว่า ในเกม Ananta นะครับ เราจะสามารถเข้าไปในอ่าอะไรนะ ในโรงหนังไนท์คลับ อันนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปในอ่าไนท์ไปดูดนตรีสดไปดูคอนเสิร์ตในอ่าในตัว ในตัวสถานที่ที่เขาปลดล็อกไว้ให้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเกม Ananta เนี่ยเขาจะให้เข้าไปในสถานที่ที่จะเข้าไปได้ก็จะมีอ่าไนท์คลับ คลังคอนเสิร์ตแล้วก็ อีกที่หนึ่งที่เข้าไปได้เลยนะครับก็คือ อ่าอีกที่หนึ่งที่เข้าไปได้เลยก็คือตัว ร้านด้วยตัวนี่ อะไรนะเขาเรียก อ่าร้านผมไม่รู้ว่าในเกม Ananta เนี่ยจะมี safe house ไหมนะครับก็คือเอาง่ายผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกม Ananta จะมีการ ทำ safe เอาเนี่ยจะมีถ้าเกมเปิดตัวออกมามันจะมี safe house พวกบ้านอะไรไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผม แต่ฉากที่ออกมาที่ผมประทับใจมากที่สุดในเกม Ananta เลยนะครับก็คือ ฉากของ ชายหาดนะครับ อันนี้เป็นฉากชายเป็นฉากที่มีตัวละครหญิง เอาง่ายเป็น เอ็น พี ซี นะครับที่แบบ อยู่ในท่ามกลางอยู่ในชายหาดแล้วก็ เอา ข้าง ตรง ตรงซ้าย ตรงซ้ายบนเออซ้ายตรงด้านซ้ายนะครับมีผู้หญิงถือไอ้มีผู้หญิงถือไอติมนะครับแล้วก็มีอ่า มีผู้หญิงถือไอติมใส่หมวกนะครับ แล้วก็ด้านด้านซ้ายบนนะครับก็จะมีอ่าผู้ชายที่ใส่ ชุดว่ายน้ำนะครับเอาง่ายใส่ชุดว่ายน้ำในเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขวา ด้านขวาจะมีอ่าผู้หญิงที่ใส่ผู้หญิงผมยาวนะครับที่ใส่อะไรนะ กระโปรงนะครับผมน่าจะเป็นกระโปรงกับเสื้อเสื้อกระโปรงนะครับเสื้อกระโปรงน่าจะไปทำธุระอะไรบางอย่าง แล้วก็มีผู้หญิงที่ใส่ชุด อ่าใส่ชุดว่ายน้ำเอ้ยใส่ชุด เหมือนกับจะเป็นเหมือนจะเป็นชุดว่ายน้ำนี่แหละน่าจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ถือ surfboard ด้วยนะครับอันนี้ผมแบบโอ้ย เกมมันทำมาตมาขนาดนี้แล้วเว้ยก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าเกมมันออกมานะก็คือลองเล่นดูดีกว่านะครับถ้ามันออกเวอร์ชัน Android ก็จะลองเล่นเลย แต่ถ้ามันออกเวอร์ชัน พี ซี ผมตัดสินใจว่าจะลองโหลดมาเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ตัวเกมมันจะ ออกมา เอ้ย ในเวอร์ชัน พี ซี ผมว่าจะซื้อเตรียมเตรียมอ่าโหลดใน Steam ไว้ไว้ก่อนเลย แต่ เลยตรวจใน Steam ไว้แน่ๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไปดูมาเนี่ย ก็คือใน Steam เกม Ananta ยังไม่มีการ pre-order ใน Steam นะครับ ก็คือยังไม่มีการเปิดจองล่วงหน้าใน Steam นะครับผม แต่สิ่งที่ผมแบบ ตกใจมากที่สุดในเกมนี้นะครับ นั่นก็คือ อ่า อะไรดี คือเกมนี้มันมีฉากหนึ่งที่ผมแบบ เกมนี้ที่มีฉากหนึ่งที่ผมแบบว่า มีฉากหนึ่งที่ผมแบบว่า ต้องมี cutscene เลยนะครับ ก็จะมีฉากที่จะมีฉากที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับ เอาง่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในตึกนะครับ เข้าไปในตึกแล้วก็กำลังจับอะไรแกกำลังจับใครอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น cutscene ที่ อาจจะต้องเป็น cutscene ที่ เราต้องไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้บอกกันเลยว่า <laughs> อาจจะได้ นำมา cast อาจจะได้ ผมอาจจะได้นำมาเล่นอีกนำมาเล่นตอนเกมเปิดตัวแน่นอนนะครับผม หากโหนยายออกไปแล้ว แล้วมีฉากไหนอีกบ้างเนี่ย เกมนี้เนี่ยถ้าเป็นเกม Ananta นะครับสำหรับฉากนี้ที่พี่ว่าผมเห็นเลยนะครับก็คือฉากต่อสู้นะครับ เอาง่ายตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวละครหญิงนะที่ต้องไปต่อสู้อะไรบางอย่างแล้วก็ปล่อยพลังนะครับ เอาปล่อยคลื่นพลังอะไรเอาง่ายปล่อยพลังอะไรบางอย่าง ใส่ monster นะครับ แล้วเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะมีสองโลกนะครับ ระหว่างโลกปัจจุบันแล้วก็โลกคู่ขนานนะครับ โลกคู่ขนานก็จะเป็นโลกที่อยู่ในอ่าที่มีพวกปีศาจ monster อยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฉากอ่าที่อะไรนะ มีอันนี้ฉากนี้ผมพูดละ สักครู่นะเดี๋ยวผมหาก่อน มีฉากสู้กับปีศาจนะครับ แต่ถ้า ตัวฉากนี้เนี่ยผมเดาได้ว่า น่าจะเป็นฉากเกี่ยวกับสู้กับอ่า เอาง่ายๆสู้กับบอสไฟนะครับ น่าจะสู้กับบอสไฟแน่นอนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น boss fight ประจำเกมนี้แน่นอนนะครับ อาจจะสู้ได้ตอนที่ ใน cutscene ยังไม่บอกนะครับว่าตัว boss fight ตัวนี้เนี่ยมันจะปรากฏในเกมไหมนะครับ มันก็ต้องปรากฏอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า boss fight ผม ดูก่อนนะ น่าจะเป็นอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น boss fight แล้วก็ผู้เล่นน่าจะไปสู้ในห้องอะไรบางอย่างนะครับ ที่มัน มีบอสออกมาอาละวาดแล้วก็ต้องสู้ด้วยพลังอะไรบางอย่างนะครับ มาดูฉาก แล้วก็ ในเกมนี้มันมีฉากนี้ด้วยนะ มันมีฉากขับรถอ่ะฉากขับรถผมดูไปแล้ว ในเกมนี้ผมตกใจนิดนึงมันมีเกมมันมีฉากเล่นกีฬาด้วยนะ คือผมไม่เคยเห็นอ่าเกมอนิเมะเกมไหนมาก่อนที่มีฉากเล่นพวกบาสเกตบอลนะครับ ปกติจะ เป็นปกติฉากเล่นบาสเกตบอลจะเป็น จะเล่นในพวกเกม The Sims สี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมนี้ Ananta มีฉากเกี่ยวกับเล่นกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็เป็นอ่ามีคนอะไรมีคนมาดู เอาง่ายมีคนมาดูเราเล่นบาสเกตบอล แล้วเสื้อที่ตัวละครเอกใส่เนี่ยมันเป็นเสื้อสี มันเป็นเสื้อของอะไรนะ มันเป็นเสื้อนักกีฬานะครับ แล้วก็กางเกงก็เป็นกางเกงขาสั้น ซึ่ง บอกเลยว่า Ananta น่าจะเป็นเกมที่สามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับ อาจจะมีโหมดการเปลี่ยนชุดออกอ่าถ้าเป็นเกม Ananta เนี่ย ผมว่าตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าจะมีโหมดการนำเสื้อ นำเสื้อนำ costume พวกเสื้อแล้วก็รองเท้าหรือกางเกงเนี่ยมาใช้ อ่ะมามาใช้ในการเปลี่ยนเสื้อตัวละครนะครับ เอาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเสื้อตัวละครอะไรได้ด้วยนะครับผม เสื้อกางเกงอะไรเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าที่ จะเปลี่ยนไม่ได้เลยก็คือ ที่จะเปลี่ยน ที่ผมอยากให้เปลี่ยนมากที่สุดก็คือทรงผม ของตัวละครในเกมนะครับ อยากให้เข้าเอามาอยากอยากให้ทาง อ่าผู้พัฒนาเกมเขานำเข้ามาด้วยนะครับผม อ่าสำหรับเกม Ananta นะครับ อ่ามีกำหนดวางจำหน่ายนะครับ ประมาณช่วงปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ ananta ดอท คอม นะครับ แล้วก็ดูข่าวสารความคืบหน้าได้ที่ YouTube Ananta แล้วก็แพลตฟอร์ม X แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ Discord สามารถไปดูข่าวสารได้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction อ่าเกม Ananta นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ